สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านนะครับทุกทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ วันที่ สิบสี่ นะครับวันที่ สิบสี่ เดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตรงวันพฤหัสนะครับผมก็ มีแนวทางมาฝากพี่น้องคือเก่านะครับผมก็เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกนะครับผมเอาก่อนจะเข้าเบิ่งแนวทางตัวเลขอะ เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางของงวดวันที่สิบหกนี้นะครับผมมาเบิ่งสรุปของงวดโค้งสุดท้ายนะครับมาเบิ่งสรุปโค้งสุดท้ายของงวดที่ ที่ผ่านมานะครับวันที่หนึ่งนะครับผม เลขที่ออกนะครับก็คือสองห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดนะครับสามตัวบนก็ศูนย์เก้าเจ็ด สองตัวล่างก็เก้าหนึ่งนะครับผม ผลปรากฏว่านะครับ เลขในตารางงวดที่ผ่านมานะครับเข้าที่เก้าหนึ่งนะครับผมนี่ครับเข้าที่เก้าหนึ่งนะครับ ส่วน ตัวรูดนะครับ รูดก็เข้าที่บนนะครับรูดวิ่งนะครับผม รูดวิ่งเข้าที่เก้านะครับเข้าที่เก้านะครับผม ส่วนจับคู่นะครับจับคู่บนไม่เข้านะครับไม่ห้าเจ็ดนะครับไม่ห้าเก้านะครับ ก็หลุดไปนะครับผมสำหรับจับคู่นะครับผมล่างกันนะครับล่างก็หลุดนะครับผม ล่างก็หลุดนะครับสรุปแล้วก็เข้า เลขวิ่งรูด บนเก้านะครับ แล้วก็มา มาหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยงวดที่ผ่านมาเข้าที่ศูนย์นะครับเข้าที่ศูนย์เป็นงวดที่ สี่แล้วนะครับเป็นงวดที่สี่ ต่อไปก็งวดที่ห้านะครับ งวดที่สี่นะครับ หลักร้อยใครมีสองตัวแม่นๆนะครับสองตัวบนแม่นๆเอามาจับใส่เลยนะครับ ส่วนสามตัวบนนะครับพี่น้องก็ลดนะครับให้หาศูนย์ห้าเก้านะครับศูนย์ห้าเก้า ศูนย์สี่เก้า ศูนย์สามเก้า ศูนย์สองเก้านะครับลดมันออกศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ เออศูนย์เจ็ดเก้านะครับผม เออศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมของงวดที่ผ่านมานะครับคือ ก็เข้าหลักร้อยนะครับเข้าหลักร้อยแล้วเข้าตัววิ่งโหลดนะครับผมอ่ะ มาเบิ่งงวดนี้ต่อไปครับ สำหรับงวดนี้นะครับผมก็ โค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายนะครับผมก็ รัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกเดือนสิบสองนะครับเดือนสิบสอง ปีหกหกนะครับก็เหลืออีกสองมือนะครับเหลืออีกสองมือเลขก็ออกแล้วนะครับผม ก็ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับต่อเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องนะครับผมเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ ถ้า ชอบ แนวทางตัวเลขนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดชมคลิป ที่แอดอัพโหลด อัพโหลดลง ทางลงช่องนะครับผมพี่น้องก็จะได้เบิ่งคลิปต่อเนื่องนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเรากดสั่นกระดิ่งนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม อ่ะสำหรับเลข ในตารางนะครับเลขในตารางงวดประจำวันที่สิบหกนี้นะครับผมก็มีหนึ่ง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด หก สามนะครับหนึ่ง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก สามนะครับผม เจ็ดหลักนะครับมีเจ็ดหลัก นะครับผม ก็ ส่วนเลข เลขวินนะครับคิดว่าในเข้าวินนะครับก็หนึ่ง สอง ศูนย์ หกนะครับ หนึ่ง สอง ศูนย์ หกนะครับผมนี่คือเลขวินนะครับหนึ่ง สอง ศูนย์ หก เจ็ดนะครับ คิดว่างวดนี้ไม่น่าจะพลาดนะครับ ในตารางเข้าแน่นอนนะครับผม อ่า ส่วนจับคู่นะครับเอ่อเลขตัวรูดนะครับตัวรูดวิ่งนะครับบนก็ให้ศูนย์กับเจ็ดนะครับ ศูนย์กับเจ็ดนะครับ เน้นที่ศูนย์รองเจ็ดนะครับผมจับคู่ก็ศูนย์ เจ็ดด้วยศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะครับ ตัวกันก็ศูนย์ ห้ากับ หนึ่ง ห้านะครับ ศูนย์ ห้ากับหนึ่ง ห้านะครับตัวกัน สำหรับเลขล่างนะครับเลขล่างก็ เน้นที่หนึ่งนะครับเน้นที่หนึ่ง รองสองนะครับเด่นหนึ่งรองสองนะครับผม เด่นหนึ่งรองสองนะครับเน้นที่หนึ่งนะครับ จับคู่ก็หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หกแล้วก็สอง เจ็ดนะครับ เน้นที่หนึ่ง หกแล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะครับ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนี่บนล่างนะครับบนล่างได้นะครับ บนล่างนะครับคิดว่าน่าจะเข้าบนล่างนะครับถ้ามาก็มาอาจจะเป็น คือ เคย ปีที่แล้วเคยออกหนึ่งเอ่อข้างบน สี่หนึ่งเจ็ดนะครับข้างล่างหกหนึ่งนะครับเคยออกมาแล้วนะครับผม บ่แน่นะครับบ่แน่ อาจจะเดินตามรอยเก่าก็ได้นะครับ ส่วนสามตัวนะครับผมสามตัวเอ่อหลักร้อยนะครับส่วนหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยก็สอง สาม ห้าแปดนะครับสอง สาม ห้า แปดนะครับเน้นที่สามนะครับเน้นที่สามนะครับผม เน้นที่สามรองสองนะครับส่วนห้ากับแปดในการกันไว้นะครับผมแต่คิดว่าไม่น่าจะมานะครับห้ากับแปด แต่ว่าก็ กันกันไว้นะครับ เพื่อ พลาดนะครับเพื่อพลาดกันพลาดนะครับแต่ว่าคิดว่าเลข สามตัวนะครับก็น่าจะเข้าอยู่นะครับผมเอ่อ เอ่อหลักร้อยสามตัวสามตัวสี่ตัวอย่างนี้นะครับน่าจะเข้าหนึ่งตัวแน่นอนนะครับ เน้นที่สุดคือสามนะครับหลักร้อยนะครับผม ส่วนสามตัวสามตัวนะครับก็มีหกหาง มีหกชุดนะครับก็มีสามศูนย์หก สาม ศูนย์เจ็ด สามหนึ่งหก สามหนึ่งเจ็ด สาม ศูนย์ห้า สาม หนึ่งห้านะครับ อีกตัวนะครับถ้าซื้อได้นะครับผม เลขปีนะครับเลขพศ ก็ สาม หกเจ็ดนะครับ นี่ครับ เลขพศนะครับผมซื้อได้ก็ซื้อนะครับลงทุนได้ลงทุนนะครับ หกเจ็ด แต่สองตัวผมผมไม่ให้นะครับสองตัวไม่ให้ครับเพราะว่าเลขดังเหลือเกินนะครับหกเจ็ดนะครับผม อย่าลืมว่าหนึ่งกับหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับหนึ่งหกนี่ครับ อาจจะเป็นเจ็ดหกก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะแนวทางของงวดประจำวันที่สิบหกเนี่ยนะครับผมก็ได้ประมาณนี้ครับผมก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับผมนำไปเปรียบเทียบอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับผมสำหรับโค้งสุดท้ายนี้นะครับ แต่แอดคิดว่าบ่น่าจะพลาดนะครับวันนี้เนาะ เอาจังใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ถูกหวยเรื่องนั้นไปน้ำกันนะครับผม ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับย้ำนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมตัวเลขไม่ขอไม่หลุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ